จ้า จ้า เขาบอกว่าตัวใครตัวมันเด้ <laughs> จ้าจ้า ใช่ใช่ ใช่ใช่
พอดีเมื่อวานมีงานศพแล้วคุณอุดมพรก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งมากราบท่านตอนนี้เลยเพราะว่าคนเยอะไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกันแม่ชีก็เลยมาวันนี้
อ๋อ
พามากราบ <coughs> พามากราบเพราะว่าเธอเห็น รูปอย่างเงี้ยแหละเจ้าค่ะที่แม่ชีถ่ายอย่างเงี้ยแล้วแม่ชีก็ลงใน YouTube ลงใน Facebook เธอเห็นเธอก็อยากจะมา
อืม
แล้วเธอเธอก็เก่งเธอมาได้สำเร็จถ้าเป็นแม่ชี
เดิมอยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่ที่กรุงเทพเจ้าค่ะ
อยู่วัดอะไรล่ะ
อ๋ออยู่บ้านกับลูกแต่ก่อนนี่ไอ้ที่จะอยู่ไปตามแถววัดแถวต่างจังหวัดนะคะตั้งแต่ โควิดระบาดแล้วก็เลยอยู่กับลูกที่กรุงเทพหมด
เคยอยู่วัดอะไรมาบ้างล่ะ
ไปอยู่ขอนแก่น
บอกชื่อวัดด้วยเพราะส่วนมากท่านจะรู้จัก
ลพบุรีวัด วัด ไปอยู่ขอนแก่นอยู่บนเขาอยู่อาจารย์หลวงพ่อหลวงตาสลีอะไรบ้าน บ้านเขาประทุนอ่ะ วัดเขาใช่วัดถ้ำ
จังหวัดอะไรยังอยู่จังหวัดไหนมาบ้าง
อยู่อยู่อะไรมั่ง
อยู่อุทัย
อุทัย
จ้ะ
บอกท่านบอกท่าน
อุทัยกับไอ้นี่อะไรนะขอนแก่น
ขอนแก่น
จ้ะแล้วก็ลพบุรี
อ๋อลพบุรีอยู่วัดไหน
อยู่วัดโคกประตูม
พระประตูมอ๋อ
จ้ะ
เห็นมาบอกแล้วว่าบอกอะไรหลวงพ่อรู้จักทั้งนั้นถ้าพูดเรื่องวัดเนี่ยเพราะตอนแม่ชีมาท่านยังรู้เลย
แต่ที่บวชนี่บวชที่งานเข้าปริวาส
อ๋อ
สระแก้ว
อ๋อสระแก้ว
ที่ ค่ะ สระแก้ว แล้วก็ทีนี้ก็เที่ยวไปเที่ยวมารักษาโรคมีโรคประจำตัวหลายอย่างรักษาที่โรงพยาบาลตากสินกรุงเทพค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ครั้งสุดท้ายนี่ตอนที่ไปอยู่อยู่ขอนแก่นก็ ไม่ได้จำพรรษาหรอกพอดีว่ามันเป็นข้างในเนาะเจ้าค่ะทีนี้มันเป็นขึ้นมามันน็อกขึ้นมาแล้วเขาก็ส่งโรงพยาบาลศูนย์ศูนย์ที่ขอนแก่น
อืม
พอชีค่อยยังชั่วเข้าแล้วอ่ะแต่ชีที่นู่นเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้แหละค่อยให้มันดีขึ้นก่อนค่อยกลับ แล้วชีก็บอกว่าโอ้มันจะเป็นภาระโถเนาะจะเป็นบาปแล้วว่าแล้วก็เขาก็เป็นห่วงเพราะว่ากุฏมันอยู่ห่างกันแล้วเวลาเป็นอะไรขึ้นเขาบอกว่า
อืม
เอาโทรศัพท์ไว้ติดตัวไว้ล็อกล็อกอะไรไว้ที่มันอยู่บนเขานะเจ้าค่ะไปถ้ำ
อืม
พอเขายังดีขึ้นก็บอกว่าขอกลับไปกรุงเทพนะพอกลับมากรุงเทพก็มา มาเข้าต่อที่โรงพยาบาลตากสินอยู่โรงพยาบาลตากสินอีกสองเดือน พออยู่โรงพยาบาลอีกตากสินก็อยู่ห้องกระจกอะ ห้องปลอดเชื้อ
ไอซียู
ห้องปลอดเชื้ออะไรเงี้ยที่เราออกจากห้องกระดูกมาดอกบานมาได้ประมาณสักไม่ถึงอาทิตย์โรคโควิดระบาดเจ้าค่ะ
อืม
เออพอดีเลยยังดีออกก่อนว่าถ้ายังไม่ได้ออกเพราะว่าชีติดโควิดแน่
อืม
เขาอยู่นั่นตั้งสองเดือนนั่นแล้วก็เลยอยู่กับลูกลูกทำงานอยู่ที่กรุงเทพเจ้าค่ะเช่าบ้านอยู่ตั้งตั้งแต่โควิดระบาดก็ไม่ได้ไปไหนอีกก็เพิ่งจะออกครั้งเนี้ยครั้งแรกเนี่ย
อืมแล้วมามานี่มารู้จักยังไงมาที่วัดเนี่ย
ก็ดู
คือ
ติดต่อกับแม่เขา
อ๋อ
แม่แม่ชีที่แม่ชีถ่ายรูปทุกๆรูปเนี่ยเจ้าค่ะแม่ชีไปลง
เออมาตามรายการเนี่ยเหรอ
มีมีคนอยากจะมาเยอะเลยแต่
จ้า
บวชบวชมากี่ปีกี่กี่พรรษาแล้วล่ะ
บวชตั้งแต่พระเจ้าอยู่หัวสิ้นพระชนม์เจ้าค่ะ
ปีห้าเก้า
พศเท่าไหร่
ค่ะห้าเก้าค่ะ
ห้าเก้าเจ้าค่ะ
ห้าเก้านะ
ค่ะ
อืมบวชหลายปีเหมือนกันนะโยมนะ
ชีมัชชิมาแล้ว
อืม
พอดีบวชที่บวชนี่ก็คือว่าทีแรกก็ไม่สบาย
อืม
เออพอไม่สบายก็ไม่ได้ว่าจะจะเลิกก็คือว่า
บวชที่แรกวัดไหน
สระแก้วงานปริวาสจ้ะ
สระแก้วปริวาสนะ
จะเข้าปอนปริวาสเขาเขาบวชให้เขาที่ไม่สบายก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนเออก็พอดีรู้จักญาติธรรมด้วยกันนี่แหละก็โทรถามเขาว่าเนี่ยจะบวชปลงผมได้ไหมเขาก็บอกว่าได้แล้วเขาก็จัดการให้หมดทุกอย่างแหละ
อ๋อ ใช่ใช่
เขาก็หาผ้าขาวซื้อพวกคุมเพื่อนเขาก็ซื้อผ้าชุดขาวชุดอะไรให้เจ้าค่ะ
อืม
เออเขาก็ไปบวช บวชที่นั่นงานปริวาสแหละทีนี้เขาบวช
แล้วเป็นฆราวาสเนี่ยทำงานทำการอะไรล่ะโยม
ตอนเป็นฆราวาสอะทำหมดทุกอย่างรับจ้างค่ะ
อ๋อ
ตอนเป็นฆราวาสนะจ้ะรับจ้างหมดอะหนักเอาเบาสู้จ้ะ
จ้ะ อ่าจ้ะ บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่เชียงรายจ้ะ
โอ้ไกลนี่นะเชียงราย
ค่ะ บ้านเกิดอยู่เชียงราย
เชียงรายมา มาอยู่มามาลูกมาทำงานอยู่กรุงเทพ
จ้ะ
ที่มานี่ก็มาตามรายการ
จ้ะ
ก็มารู้จักใครเลยรู้จักกัน
จ้ะ
เจ้าค่ะคือคือแม่ชีก็ไม่รู้จักแม่นิดเขายัง
จ้ะ
อ่าไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร
บอกว่าเที่ยวไปรู้จักคนซะทั่วเลยอะไรอย่างนี้แม่ชีก็บอกว่าก็ ก็ถ้าเราลงในอย่างเงี้ย มันเขาเรียกเขาเรียกโลกสังคมโลกโซเชียลคือเราต้องรู้จักคนเยอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็เลยรู้จักแล้วก็คุณชีนี่ก็อยากมาอยากมาบอกบอกมาเดือนสองเดือนแล้วมั้งแม่ชีก็
อ่าที่ที่ที่มาเนี่ยคือมาไม่รู้จักกัน
เกรงใจ
จ้ะ
อ่า
เจ้าค่ะคือคือเห็นจากในรูปที่แม่ชีลงนั่นแหละเจ้าค่ะ แม่ชีลงรูปรูปวัดนะเจ้าค่ะลงทั่ว
อืม อ่า
เดินก็เดินถ่ายไปอะไรไป
อ่าก็ไปชมวัดก็มาชมวัดนะโยมนะชมวัด
จ้ะ
เอ่อคือตั้งตั้งใจด้วยว่าจะมาทอดกฐิน เขาตั้งใจจะมาถึงวันทอดกฐินเลยแล้วแม่ชีก็
อ๋อเชิญเชิญจ้ะ
คือคือไงอ่ะ เอาละในเมื่อ เขาเจตนากุศลอย่างแรงกล้าน่ะ เขาลำบากเขาลำบากแม่ชีรู้แต่ว่า
จะมาทอดกฐินมา
เขาเขามาจนจนเจออ่ะเขามาจนพบอ่ะ
นะ
ก็ก็
อ่าก็ก็มาที่มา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 อยู่จนการทอดกฐินเลยไหม
อยู่จนทอดกฐินเจ้าค่ะแล้วพอดีว่าแม่ชีก็จะเดี๋ยวแม่ชีจะไปบอกหลวงหลวงตาจินท่านอยู่ท่านอยู่กุฏไหนเจ้าคะ
ใช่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  ทำไมล่ะ
แม่ชีจะบอกว่าน้องๆเขาก็จะเอาเค้กมาคือมาทุกปีเอาเค้กมาทุกปีเลยแต่ปีนี้ว่าจะ
เอา
คุณชีเข้ามาก็เลยจะให้เขาเป็นคนเฝ้าเฝ้าโต๊ะโต๊ะโรงทานเจ้าค่ะคือคือที่จริงมีมาทุกปีอะ
อ๋อใช่ใช่อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เจ้าค่ะเดี๋ยวแต่หลวงตาจินอยู่กุฏิไหนแม่ชีจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็คุยกันเดี๋ยวคุยกันก่อน
แม่เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
อืม เดี๋ยวครับ ลูกทำงานอะไรล่ะโยม
ไอรับจ้างเป็นเด็ก เสิร์ฟร้านอาหารจ้ะ
อ๋อ เสิร์ฟร้านอาหารเหรอ
เด็กผู้ชาย
อ๋อมีลูกหลายคนไหมขออภัย
สองคนค่ะ
อ๋อ
คนคนโตมีครอบครัวแล้วเจ้าค่ะแต่คนเล็กยังไม่มีครอบครัว
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายทั้งคู่ค่ะ
อ๋อ
ผู้ชายทั้งคู่
ดีแล้ว
ชายทั้งคู่ค่ะ ส่วนใหญ่ที่ชีจะไปไหนชีก็ชีก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบว่าจะโดนหลอกหรือไม่โดนหลอก ชีไปแต่ละที่นะชีก็ศึกษาแบบนี้นะจ๊ะ ที่ไปมาแต่ละที่นะที่คุยให้ฟังที่ขอนแก่นที่ไหนก็นอกจาก
หลอกยังไงล่ะ
ก็บางทีเขากว่าเขาจะโดนหลอกเราไปทิ้งไปขว้างเนี่ย ไปติดป่าลึกๆที่
เอาอะไรไปทิ้งไปขว้าง
อาชีเนี่ยมาเถอะมาเถอะพอไปถึงแล้วเขาก็ทิ้งเราอย่างเงี้ย
ทิ้งขว้างเลยเหรออ๋อ
อ่ะนั่นน่ะที่เพราะว่า ชีโดนมาแล้ว
อ๋อ
ชีโดนมาแล้วก็แม่ชีด้วยกันเนี่ยเป็นคนจังหวัดเดียวกันนี่แหละเขาอยู่
อืม
เขาอยู่ ที่ วัดป่า สุรินทร์
อืม
เขาโทรให้บอกว่ามามาช่วยหน่อยมามาช่วย มาช่วยงานปริวาสหน่อยบอกเขาทำกับข้าวกับปลาไม่เป็นนะว่าอย่างนี้นะมาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อยว่าเราว่าเออเดี๋ยวจะไปนะแต่ชีเป็นคนที่ว่ารักษาคำพูดตัวเองว่าไปก็ต้องไปแล้วไปนี่ เป็นไปนี่ตอนไปเนี่ยเขามารับตอนเสร็จงานปริวาสแล้วเขาไม่เขา ทิ้งขว้างเลยเออเขาไม่สนใจแล้วก็รถโอ้โห
อืม
จากที่เขาอยู่มาหาที่ท่ารถนะเจ้าคะเป็นห้าสิบกิโลนั่น
อืม
ตอนที่ขับไปเนี่ยเขามารับตอนที่ออกมานี่เออ นี่แหละว่าโอ้มันนี่ไปทีนี้นะลูกถึงว่าที่มาเนี่ยลูกก็ถึงว่าเดี๋ยวก็ไปโดนหลอกอีกไม่รู้จักเขาได้ยังไงก็ว่าอย่างเงี้ยแต่อะไรอ่ะ
อืม อืม
ชีก็ไม่เก็บ จะถือว่าเราจะได้คนดีก็มีคนไม่ดีก็มีใช่ปะ
อืม
ชีก็ไม่เก็บก่อนที่จะไปไปแม่ฮ่องสอนก็รู้จักกับโยมก็รู้จักกันทางนี้แหละ เออรู้จักกับโยมกันทางนี้แหละเราก็เธอก็ไป
อืม
ทุกที่รู้จักกับโยม ที่รู้จักกับแม่ชีสองของคนนี่แหละกับแม่กับคนที่โดนหลอกน่ะที่ต่อกับแม่ชีนอกนั้นกันโยมหมด
ไอ้ทางนี้ก็กลัวโดนแม่นิดเขาก็เตรียม
โยมชื่ออะไรนะขออภัย
ขอชื่อชื่ออารัญญาจ้ะ
อรัญญาเหรอนามสกุล
ปาละหง
อ๋อ อายุประมาณเท่าไหร่โยมเนี่ย
ห้าสิบกว่าจ้ะค่ะ
อ๋อ เอาไปโยมรับทราบแล้ว เดี๋ยวก็พาไปเดินดูโยมไปหาสำรวยไปหาสำรวยยัง
เจ้าค่ะเดี๋ยว คือเขาคุณ คุณอุดมพรดีมากต้อนรับอย่างดีเลยแล้วก็หาข้าวด้วยเพราะชีเขาไม่ทานเนื้อสัตว์ คุณอุดมพรก็หาผักหาผักมาผัดให้
ทานทานแล้วเหรอ นั่นน้อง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 สาวบุญธรรมน้องบุญธรรมฉัน
เจ้าค่ะ
อ่า
เจ้าค่ะ
อ่าไปตามสบาย เราคิดเราคิดว่าจะอยู่นี่ไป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 เดินดูวัดซะก่อนถ้าพอใจก็อยู่
สาธุ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
เดินดูดู
เพราะว่าเมื่อวานพาชมฝั่งโน้นแล้วเจ้าค่ะ
มาเมื่อไหร่เนี่ย
มาเมื่อวานเจ้าค่ะ
งั้นเหรอ
แต่คุณอุดมพรบอกว่าอย่าเพิ่งมากราบหลวงพ่อเพราะว่าเมื่อวานมีงานมาติกา
มีงานศพ
กลัวว่าคนจะเยอะเกินไป
ใช่ใช่ใช่
เจ้าค่ะแม่ชีก็เลยพามาวันนี้เจ้าค่ะ
อ่าไปเชิญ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  ไปดูตามนะ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ไปเดินดูวัดนะ
อ้าว
เจ้าค่ะ
แล้วแล้วแม่ชีจะเจอ
เห็นเห็นเหมาะเห็นสมก็อยู่นะ
แม่ชีจะเจอหลวงตา
ถ้าไม่เหมาะ
ค่ะ
จิน
สมอะไรก็ตามใจโยมนะแล้วแต่นะ
เจ้าค่ะ
ถ้าเหมาะสมเห็นท่าจะแล้วก็อยู่
ค่ะ
หลวงพ่อเจ้าค่ะแม่ชีจะเจอหลวงตาจินจะบอกให้เขาตั้งโต๊ะไว้ให้แม่ชี
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้ะเดี๋ยวเขาจะเขาจะจัดการเอง
งั้นกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวจะให้แม่ชี รูปนี้เจ้าค่ะเป็นคนเฝ้าร้านเจ้าค่ะเฝ้า
อ่าไปดูแลช่วยช่วยดูแลหน่อยนะอ่า
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ ที่จริงก็เอามาทุกปีเจ้าค่ะแต่ไปฝากเขา
ใช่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจเขาจะไปพักตรงไหนก็ว่าไปนะถ้าพักนะ
ฝากโต๊ะโน้นฝากโต๊ะนี้ อ๋อได้แล้วเจ้าค่ะคือพักที่กุฏกุฏสี่เจ้าค่ะติดกับแม่ชีอะเจ้าค่ะถัดจากแม่ชีมากุฏหนึ่ง
กดที อ๋อกดกดอ๋อได้
กุฏชีอะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ยายมาหาแล้วเหรอ
ได้ได้กดว่างทำความสะอาดให้ด้วยกด
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ยายมาหาแล้วเหรอ
นายโยมมโนดมโนดนั่นเหรอ
กุฏโยมชื่ออะไรนะข้างหน้ากุฏ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของกุฏิชื่อโยโยมมโนดวราพรมั้ง
เจ้าของหน้าหน้าหน้ากุฏน่ะ ใช่เจ้าค่ะวราพร
เออ
เออใช่ใช่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ไปทำความสะอาดด้วยโยมนะตามสบายจ้ะ
สาธุเจ้าค่ะ